รายการ สโมรูม วันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายนนี้พบกับ
Penguin Villa ครับผม
มาเจอพี่ลุงกำลัง นั่งเขียนแบบอยู่ จุดพลุแล้วครับ
ผมไม่อะไรไม่อย่างนี้ดิ
มันแบบสัตว์ปีก ถ้าเราจะตั้งชื่อวงว่าแบบ อินซีหรือว่าอะไรเงี้ย
สวัสดีครับเล็ก Greasy cafe นะครับ
ก็เวลา ยังไม่เดินเป็นเส้นตรง
โอ้โหกินไม่ได้เลย
ดูเจอบ่อยผมก็อยากรู้เหมือนกันคืออะไรเหนียวเหนียวเหนียว
ก็ พูดถึงว่ากีตาร์เราใช้กีตาร์อะไรอยู่คนบ้าอะไรชอบกีตาร์พังอยู่ทำไมถึงเลือกใช้แล้วเดี๋ยวเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวลองฟังก็เสียงก็ดีสายก็เพี้ยนง่ายๆโยกปุ๊บเพี้ยนปั๊บ
อันนี้กีตาร์ครับ
ครับ
อย่าบอกว่าไปซื้อมานะครับ
ครับเดิมๆนะครับไม่ใช่วีโก้นะครับ โอ้
ยัง
นี่
พบกับรายการ สโมรูม ทุกวันอาทิตย์1ทุ่มตรงทาง POP Channel
วันนี้คุณดูรายการสโมรูมพรุ่งนี้คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องกับรายการสโมรูม